ความรักแบบไหนนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณตอนนี้ หนึ่งไม้เท้าจะได้มีการเริ่มต้น ใหม่นั่นเองค่ะ จากคนที่ว่ามีสภาวะเพิ่งเลิกลาหรือเปล่า10 ดาบ ตัวเขาค่ะ เพิ่งเคยบาดเจ็บมาหมาดๆเลย นี่เห็นไหมอะไรอาวรณ์อยู่เลยรักเก่าอยู่เลย5 ถ้วย คิดถึงความผิดหวังค่ะ อะไรอาวรณ์ ไง เมื่อมาถึงเวลานั้นน่ะมันจะได้กลับมาเริ่มต้นกับคุณไง หนูว่าตัวเขานะคะนี่ไงเห็นไหมคุณ เมื่อคุณที่ใช่มาเจอคนที่ใช่มันก็จะถึงเวลาของมันค่ะ อันนี้มี Wheel of Fortune นะนี่ Two of Cups นะ แสดงว่าคุณจะได้เจอคู่ของคุณในเร็วนี้ไม่ว่าคุณจะผิดหวังเสียใจหรืออะไรก็ตามหรือว่าจะเป็นพลังงานของเขาหรือว่าเป็นพลังงานของคุณก็เหมือนกันค่ะ คุณจะได้เจอคู่ค่ะนี่ไงคือคุณจะได้เจอคู่แล้วก็ได้มาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันบางอย่าง จะมีการพูดคุยหรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ คือคุณจะได้เจอคู่ของคุณนั่นเองค่ะเร็วๆนี้นะ จะได้มาเริ่มต้นในกันหลังจากที่เคยผิดหวังเสียใจเจ็บปวดมาเยอะ จะได้มาใช้เวลาดีร่วมกันค่ะ เดี๋ยวซันขึ้นเขาต้องการคุณตรงนี้ต้องการมีความสุขกับคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ